หมอบหมอบหมอบ 3 2 1แตก สวัสดีครับผมอยู่กับผมครับบ่าวทีนทำยังกี่โบน้อยครับแล้วก็ช่างแบงค์คำฟ้าฟาด
คำฟ้าผ่า ฉายากูนี่มาใส่วะ
เมื่อนี้เฮาสิมาเฮ็ดไอ้ ยังอะนะ
ระเบิด
ระเบิดไอ้
ใต้ดิน
ระเบิดใต้ดินนะครับผมสีเอามือนะครับผมมาประกบใส่คอนะครับผม
สามขนาด
3ขนาดมี50ลูกแล้ววันนี้ก็100ลูก200ลูกนะครับผม
นี่ครับอันนี้50
แมน
อันนี้100
อันนี้ 200 เห็นแนวพี่เล่นนะครับผมกะ
200ครับผมตามขนาด เห็นยังคนมาอยู่
โปรเจกต์นี้ช่างแบงค์คำฟ้าฟาดเป็นผู้คิดนะครับผมเพิ่นอึดแนวเห็ดแห้ง มันมีอยู่ประมาณไอ้350แม่นบ่310 ลูกเอา
ผู้ใดว่าเป็นผู้ออกความคิดเลย แมน 50แล้วก็ 100 200
จังสิไปผสมไอ้มือใส่นะครับผมเราก็สิไปจุดอยู่หน้าหม่องเก่าที่เราเคยไปจุดนะครับผม
ไปเท่ครับผม ของเก่าครับผมจุดไก่บ้านบ่ได้
แห้งแห้งอันตรายนะครับผมเอาจังไปเบิ่งตอนจุดนะครับผมเอาครับไปครับ เอาบาทนี้ เฮ็ดมาแล้วแล้วอัดแล้วแล้วนะครับผมตัวนี้เป็น50ลูกแม่นเนาะ
แมนครับ
ตัวนี้100 ลูก
100
อันนี้ก็
นี่ 200
200คันงบประมาณรวมๆกับประมาณ300-400
เฮ้ยบ่อยู่เด้อแต่อันนี้ก็300แล้ว350อันนั้นอีก 120
แม่นบ่รวมทอยนี่
แม่นมื้อนี้เบิดเกียบโอ้หลายเกียบพันเกียบพัน
600 700แม่น
เกียบพัน
นี่นะครับผมกะสีฝังไว้นี่
แม่นครับ
จุดเทลานก่อนนะครับผมกะสีมีบังเกอร์อยู่ฟังวุ่นนะครับผมสิมีบังเกอร์แม่นข้างหลังสิเป็นบังเกอร์
กันแท้ แต่ว่าผู้จวดอาจสิแล่นไม่ได้เด้งเหมือนล่ะคือ
ผู้จูดกันเลียนไปทางหุ่นเลียนไปใส่กับไปรถ
แม่นคือบอกบาปกูแท้ว่ะเอานี้ไกลแน่น
ไอ้ช่างแบงค์นะครับผมสิเป็นผู้ดำเนินการวางเพลิง เอานี่แหละครับผม กะ
เอาพี่ละ
ใส่หมองจุดผู้จุด
เอานี่ละ
หมองนี่เดี๋ยวเอานี่แหละครับผม หมองจุดนะครับผม
พ่อว่าทำไม เอาบ่
นี่แหละกระทมเลย
พ่อ เห็นว่า
เอาเฮากะเขาบังเกอร์เฮาไปช่างแบงค์เฮ็ดไปครับผมเอาไป เอาแล้วครับผมมาอยู่กับนี่แหละบ่าวแฟงมื้อนี้เพิ่นมาอยู่นำนี่แหละบังเกอร์เขามีบังเกอร์อยู่
บังเกิดเนาะเป็นตาญาติเลยวะ
โคตรไกลอ่ะ
เอาเด้อ เดี๋ยว
เอา
เอา
ไปไทยบ้านไปเลย
<laughs> โอ้แตกวะ โอ้โหหมดไปวะ3 2 1มันคือบัดแตกวะ เฮ้ย มันคือบัด มันเปลี่ยนหัวบัดแตกตัวแฟง โอ้ ว้า เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่
แม่งก็สั่นแม่งว่ามันสิแตกแห้ง
โอ้ ใส่เบิ้ง ลองร้อยดูลองร้อย
50 ลูกเลยนี่
อันนี้ยักลูก50 ลูกเพียงไหนเพียงไหน
50 สุดยอดหอบขึ้น
หอบขึ้น
โอ้ย
บางหนึ่งนี่มัน
ไม่เรียนโดนเหรอ
บ่ยังบ่ได้น้อยแบงเนาะ
บ่มันอยู่ในดินเด้
อยู่ในดินเนาะ
คือยังเขาระเบิดภูเขาล่างตั้งไว้บ่ต้องอันนี้ใช้อันนี้ลุมเก่า
เออ ยำไม่ยำบ่ยำ
แต่ เอาใส่นี่ไหมแต่ว่าบ่ต้องถมไหม
เรือ
จังซี่เลยเนาะ
อันนี้สิเป็นร้อยลูกนะครับผม
แต่ว่าสิบ่ถมได้หรอนี่
แมน โอ้ยบางหนึ่งแห้งบ่บางหนึ่งนี่ แห้งอยู่นะ แห้งอยู่แห้งอยู่
หอมไป
อ่ะ
กูเรียนไปใส่กูเรียนไปหาสู้ดอกรอบนี่กูเรียนไปกูหอบคืน
ท่านบอกว่า เอาครับผมเขาเป็นอยู่ที่บังเกอร์มองเก้านะครับผม
เอาได้ปะ
บ้าเลยท่านในถอยอยู่ เอามาเบิ้ง <laughs> มาเบิ้งไอ้ร้อยลูก ร้อยลูกไงเนาะ ร้อยลูกอ่ะ ห้ามเฮ็ดตามนะครับผมอันตรายแฮง
ไปเลย
แล่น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  โคตรเร็วอ่ะ3 2 1
ใจเย็นใจเย็น
ซาได้ไหมแบงค์
สาธุใส่เงากูหยานแรงมาทันเนาะ
เที่ยหลัง
เอาเดี๋ยว
ต่อใส่ซ้ำฟุตบอลดีเบียง
บอถือไปเห็นละ
ไอ้สั่นเลย
หามเพชรตามนะครับผมใกล้แล้วนี่ผมมา หนักแน่นหนักแน่น เป็นได้วันนึงเนี่ย
สุดยอดครับสุดยอด
โอ้แห้งอยู่แห้งอยู่
โอ้เหลี่ยมสองเทียหอบขึ้นแล้ว
เอามาเบิ่งไอ้ตัว200
ครับบันนี้200ลูกครับบันนี้
200ลูกเดี๋ยวให้จับก่อนดู
จับเบิ้ง
200นะครับผม
อันนี้บ่แม่นเฮาติดเทปไว้ซื่อแล้วเฮาหยอดกาวไว้แล้วครับแน่นดีอยู่
แมน
อัดแน่นอยู่
อ่ะอย่างนี้แหละ
นี่เลยเอา
เอาอีหยัง
เรียนตัว
ออกกำลังกายไร
หอบขึ้นแล้ว
<laughs> ออกกำลังกายไรนะครับผม อันนี้สิเป็นตัวปิดท้ายละ วังหนึ่งมันสิมาแบบ50ลูกนะครับผมเราก็เป็น100ลูกอันนี้200ลูกช่างแบงค์เพิ่นกัออกกำลังกายหลายช่วงนี้หอบแดก <laughs> หาบวืบ เอาว่าแบบนี้เขามาอยู่บังเกอร์ก่อนถอยอยู่บังเกอร์ก่อน
กันเถอะหน้านะ
แดนเร็วอยู่ดอกนั้น ฮะ
เอาเลย
เอาเลยเอาเลย
หมอมันแลนแต่ซ่านึงนะ
กูเมื่อยแล้วกูหอบขึ้นแล้ว
มันแลนแต่ซ่านึงนะ
มันสาดนั่นละมัน
ไอ้แบงแบงมาหนีไอ้แบงแบง มาหนี
ไปยัง
มันแต่ซ่านึง
3 2 1หมอบหมอบหมอบ3 2 1แตก
แต่เที่ยงคนดังเลยวะ
สะเทือน
เรียนคนดัก
โอ้ยัง
เดี๋ยวไปเนี้ย
เบิ่งล่องเบิ่งล่อง นี่ล่ะเขาเอิ้นสไตล์คนมันมีอย่างเฮ็ด โอ้ยแห้งอยู่เด้แบง
แย่งเนาะ ฝ่าลั่นมันนี่ไหม
โอ้ถือว่าสุดยอด
แม่คุณเลยว่าดินอยู่นี่ อ๋อเสียทอไหม
ป้ากินยังอยู่อ่ะ กินไหม
ทอมูนี่มันฝังลางเลยซึ่งแม่งหอนบาบเลยว่าที่จะเบิ่ง
ไปใส่
โคตรหอนเลย
หอนทองวาบวาบ
อันนี้หอนดินแบบ ฮะชิวกบหอน
เอาละครับผมพี่น้องครับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้นะครับผมคลิปไอ้ ผู้ แม่นบ่
แม่นครับ
ระเบิดผู้นะครับผมคันมากยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้น้ำด้วยครับผมแม่งเรียนมันกัน
ท่านกันแล่นจนหอบ
กะ มื้อนี้มีบ่าวทีนเรากะไอ้ช่างแบงค์เรากะทีมงานใหม่นะครับผมบ่าวแฟงหน้าตาดีกันเลยทีเดียว
เบ้าแฟงเบ้าแฟงคำหวาน
เอาคันมากก็ฝากกดไลค์น้ำด้วยครับผมคันบ่มากก็กด dislike ให้เลยก็ได้นะครับผมเอาว่ากันคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ